เป็นข่าวบันเทิงกับดิฉันโสภิดาสุขันโทนะคะ วันนี้อยากนำภาพบรรยากาศแฟนมิทติ้งของหมาก ปริญค่ะ เป็นปีที่ 2 แล้วที่หมากเนี่ยรวมแฟนคลับมาจัดแฟนมิทติ้งกันนะคะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ
ครับ
ที่บ้านราชาวดีปากเกร็ดนี่แหละค่ะ บรรยากาศต้องบอกว่าอบอุ่นมากๆเลยหมาก ปริญนี่ก็ชวนแฟนคลับเนี่ยประมาณ 150 คนนะมาในธีมเสื้อสีชมพูนี่เลยค่ะ
โอ้
ไปบริจาคข้าวของเครื่องใช้ให้กับน้องๆที่บ้านราชาวดีปากเกร็ดนะคะ ซึ่งเห็นแว่นดำคนนั้นไหมคะ คุณแม่หมาก
เออ
ปริญนะคะ คุณแม่มิว เห็นครั้งแรกนี่คุณแม่เหรอคะ แม่สวยมาก
เออ
ซึ่งงานนี้ไปมอบนอกจากเราจะไปให้น้องๆ แล้วน้องๆเขายังเตรียมโชว์พิเศษมาให้ด้วย
แล้วที่รำอยู่นั่นหมากเหรอ
ไม่ใช
ไม่ใช่เป็นน้องที่บ้านราชาวดีปากเกร็ดค่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ อ๋อ
พอรู้ว่าหมากเนี่ยจะไปน้องๆเขาก็เหมือนเตรียมโชว์การแสดงมาถึง
อ๋อ เตรียม
2 ชุดการแสดง ซึ่งต้องบอกน้องๆพวกนี้คือมีปัญหาทางพัฒนาการด้วยนะคะ
ใช่ครับ
แต่พวกเขาเนี่ยก็สามารถโชว์การแสดงเนี่ยเรียกรอยยิ้มจากบรรดาทั้งแฟนคลับแล้วก็หมาก ปริญเลย
อืม
ค่ะ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ต้องบอกว่าหมาก ปริญเองเนี่ยก็ยังได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับเล่นเกมต่างๆ ความใกล้ชิดเนี่ยถึงขนาดผู้ที่ไม่ได้เป็นผู้โชคดีอย่างแซนดี้รวมถึงน้องๆหลายๆคนเนี่ยถึงกับแบบอิจฉา
อิจฉาแฟนคลับเหรอคะ
อยากให้ไปดูว่าใกล้ชิดขนาดไหนคะ
จ้า
อ๋อ
แทบจะเข้าสิงแล้วล่ะนะ
นะใกล้ชิดมากอ่ะ
คือทุกคน ใกล้ชิดมากอยากจะไปชิดด้วย <laughs> ค่ะ งานนี้หมากก็ยังเสียน้ำตาค่ะน้ำเรียกว่าน้ำตาคลอเลยเมื่อแฟนคลับเนี่ยเขาเซอร์ไพรส์กับบทเพลงมันคงเป็นความรักแล้วก็ชูป้ายนี่แหละรูปหัวใจแล้วคำว่าหมาก
อ๋อ
หนุ่มคนนี้เรียกว่าใครจะคิดว่าเป็นคน sensitive ขนาดนี้ไม่พอช่วงสัมภาษณ์เนี่ยสัมภาษณ์สะกิดใจนิดเดียวเองอะ
ร้องไห้เลย
ร้องไห้เลยไปดูว่าไปสัมภาษณ์อะไรบ้างบรรยากาศ
จริงเหรอ
แซนดี้ไปแกล้งน้องเหรอ
ยังไงบ้าง ให้พี่หมวยไปดูภาพดีกว่า
เออ
ก็ รับความรู้สึกได้ครับจากใจของทุกคนแล้วก็ใจของผมด้วยผมว่า เรามาครั้งนี้มาด้วยความเต็มใจจริงๆแล้ว ก็มาร่วมกันทำบุญที่บ้านราชาวดีด้วย ผมก็รู้ตัวว่าผมไม่ได้ perfect ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นแต่ว่า สิ่งที่ผมทำในแต่ละวันสิ่งที่ผม ให้กับการทำงานให้กับแฟนคลับคือความจริงใจของผมจริงผมไม่เคย สร้างภาพหรือว่าอะไรทั้งนั้น
อยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับที่เขารักหมากติดตามหมากมา 5-6 ปีกันแล้วเนาะ
ใช่ก็ ขอบคุณมากนะครับก็สำหรับกำลังใจจากทุกๆคนมันเป็นอะไรที่เชื่อไหมผมเมื่อวานผมไปถ่ายหนังสือมาไปเจอคำถามคำถามหนึ่งครับหนังสือถามว่าอะไรที่มันตื่นมาแล้วทำให้คุณมีความสุขคุณเชื่อแบบว่าผมนึกถึงหน้าแฟนคลับของแต่ละคน แค่นั้นแหละอือฮึ
อยากจะขอบคุณในพวกเขาที่เขาคอยให้กำลังใจทุกครั้งที่หมากมีปัญหาเขาก็อยู่ข้างๆหมากตลอด
ก็ อยู่ด้วยกันแบบนี้เป็นครอบครัวแบบนี้ ด้วยกันตลอดไปแล้วกันนะครับขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้ว
จ้ารักกัน
ค่ะไปแฟนคลับแอบประนามแบบพี่แซนดี้ทำหมากปริญร้องไห้
ไม่ใช่ปีแรก
ไม่ใช่ปีแรก
แซนดี้บอกว่าปีก่อนก็ทำ
แฟนมิทติ้งปีที่แล้วก็ไปสัมภาษณ์หมากก็ร้องไห้ปีนี้ไปสัมภาษณ์น้องก็ร้องไห้อีกทุกคนบอกปีหน้าช่วยไปอีกปีนะพี่ให้ร้องไห้3
ก็เนาะ
ปีซ้อนเลย
แซนดี้เค้นอารมณ์อยากจะขอบคุณอะไรแฟนคลับบ้างคะ
จริงๆว่าเป็นอีกภาพลักษณ์หนึ่งของหมากปริญหลายคนจะไม่ค่อยรู้ว่าน้องนี่เป็น
เค้นอารมณ์
sensitive พอสมควรพอพูดถึงเรื่องแฟนคลับเนี่ยเขาค่อนข้างจะแบบรักแฟนคลับของเขามากๆใครเป็นแฟนคลับหมากปริญพบรักนะคะ26 พฤศจิกายนนี้จะลงจอทางช่อง 3 แล้วหมากเนี่ยก็ยังโชว์เสียงร้องเพลงละครให้ฟังกันอีกด้วยก็ต้องคอยติดตามกัน
ครับ
ส่วนอีกข่าวหนึ่งนี่เอามาเอาใจแฟนๆของน้องเด่นคุณงามเนตรค่ะตอนนี้เป็นพระเอกอยู่ ทางตอนเย็นช่อง 3หวานใจนายกระจอก
อืม ใช่ครับ
ใช่ค่ะ